น้ำพวกเขาไม่ถึงหรอก น้ำ
เป็นหมูข้างนอก
โมอินเดีย
นี่มีน้ำอยู่เนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ขนมปังปิ้ง
อ๋อถามอยู่ว่าขนมปังไม่หรอ เดี๋ยวเพิ่งผักมานะ
อ๋อ ข้าวผัดสามมื้อ
อืม เมื่อคืน เมื่อวาน อ๋อ เนื้อปลาไม่เผาเนาะ อืม ขอบคุณที่มีอยู่อีกที่ ที่พักอยู่อีกที่
สั่งน้ำพริกอร่อย
อะไรนะ
น้ำพริกเผา
อืมนี่มะขาม
มะขามใช่ป่ะ
อืม ขนมปัง
จะเป็นเนี่ยอร่อย
อืม อร่อยมาก ไข่ดาว นี่แกงจืดแล้วเนี่ย อืม
ดูเลย
อืม มันจืดมาก นี่คือบวชฟักทอง
ที่อร่อยที่สุด
คุณนึกว่าเอาฟักทองใส่น้ำกะทิมาให้กูกิน
เออที่อร่อยที่สุด
<laughs>
ของท้องถิ่น
ถิ่นมาก แต่นี่ผมไม่ปลูกน้ำตาลไง เขาไม่มีน้ำเขาไม่มีอ้อย แต่มะพร้าวเยอะนะ
มันอยู่
น้ำตาลมะพร้าวน่าจะมีบ้าง มันอย่างเดียวไม่หวาน สุขภาพ
มะพร้าวเยอะอืม
<laughs>
อืม
ถ้าใส่ใบมะกรูด ใส่น้ำปลาใส่นี่ลงไปน่ะ แกงฟักทองเลย
แกง
แค่ว่า
<laughs> แม่นบ่ <laughs>
แม้แต่น้ำบ่ได้กินน้ำเปล่าเลยน้ำมะกรูดน้ำอัญชันน้ำ
แม่นบอก
กระดูกเส้นเลือด
เดี๋ยวไปเอาน้ำมากินนะทุกคน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
น้ำมะกรูดน้ำอัญชัน
เยี่ยม
น้ำตะไคร้
<laughs>
อัญชันมะนาว ก็ผัดเหมือนเมื่อคืน
ไม่เอาไม่เอาข้าวผัด
<laughs> ขนมปังนะ
ไม่ดีด
คืออัตโนมัติ
อัตโนมือ
อัตโนมืออัตโนมือก็ไม่ขึ้นด้วย
ถ้าดูว่าดีดก็คือไม่
นี่ไง ไม่เลยเกรียมเลย เด็ด นี่คือเนย เฮ้ย
ทำ บอก ต่อกัน ออกไปได้สักสิบ ถ้าเอาขึ้น ได้ได้เลย ถ้าเราที่ ทำอะไรแล้ว มันจะถูกปาก มา ที่ผมจะ ใช่มัน สมมติที่ว่าที่เกิด ร้าน ร้านที่มาทำ มันเป็นที่ใหญ่ มันจะได้ทำ มันเนื้อขายอยู่แล้วมันจะเก็บ
อุ้ย บาดเจ็บ อะไรล่ะ
เออไปตลาดว่ะ ไปครบ
อืม ไปไป อืมอบก่อน ไปใส่มา
ยังบ่เสร็จ
อ๋อ
ยังบ่เสร็จ
ฮะ
เดี๋ยวอิ่มก่อน
ไปไหนมา ไปไหนมา
ต่อไง
ยังเกาะ
ทางต่อ
อ๋อรังต่อ
แขวนอยู่
บางอย่างไปหาของแนวหมู่นี้เนาะ
โอ้ยออกไปเจ้านี่เลย
น่ากลัว
อืมลอง
บ่เห็น
ตอกหัวเสือเหรอวะ
ก็ถึงติดป้ายไว้
มาลองตอกหัวเสือ ดีนะเราไม่เดินออกมาเมื่อเช้าเมื่อคืน
อืม ถึงติดป้ายไว้ไงเพราะว่า จะเอาออกก็เอาออกไม่ได้
อืม อ๋อมีแยมด้วยเหรอ
นี่ไงอยู่ในนี้
นี่ไงเต็มตะกร้า
อาชิบหายอีชิบหายพอแต่อันนี้มา
เอาอย่าง
ก็ว่าเอ๊ะทำไมมัน
นี่เขาอ
healthy จังเลยวะ
ยู่ในตะกร้ามีครบ
ให้แต่บัตเตอร์
<laughs>
หน่อย
มีครบ
อิ่มแล้วละวะ
ในตะกร้าซอสเติร์มีหมด
อืม เดี๋ยวนับอันชันก่อนนะทุกคน อร่อยไหมครับ มากมาก
ใช้ได้
<laughs> ไอ้ไปเดินเล่นเหรอ
ไปห้องน้ำ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนค่อยไป โอ้โห กี่แผ่นนะพ่อโอ้โห
อย่างละสองแผ่นอย่างละสองแผ่น
กี่แผ่นนะพ่อ ไม่อุ่นร้อนเหรอ ทำไมอ่ะ
เสียเวลา
No more no more no more กี่โมงแล้วเนี่ย
ปัดพุ่ง
ทุกคนเดี๋ยวเราไปไลฟ์ที่ตลาดอบนะ เดี๋ยวไปตลาดอุ๊บปล่อยต่อ นะครับ เดี๋ยวไปตลาดอุ๊บปล่อยต่อ ไปนะ